สำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะครับผมเป็นในส่วนของกิจกรรมแฟชั่นใหม่ Street Zone นะครับผมอันนี้ก็เป็นในส่วนของชุดวงดนตรีนั่นแหละนะครับมีทั้งเป่าปีตีชัยมันก็ไม่รู้ว่าไม่ใช่ดิไม่ใช่เป่าปีตีชิงนี่มันเป็นกีตาร์กลองหรือเปล่าแล้วก็ตัวผู้หญิงนี่เป็นในส่วนของไอ้ที่แบบมัน ไอ้ที่เขาแบบเขย่าอ่ะอันนั้นแหละนะครับผม โอเคเดี๋ยวมันมาด้วยแบบตัวเส้นกลางเหมือนเคยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็ช่วยกดตามนะครับฝากน้องๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดตามให้พี่ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชุดนี้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชุดนี้นะหรือว่าเป็นในส่วนของไอวอลกล่องสิ้นใจระเบิดนะผมแต่คือพี่ชอบในส่วนของไอวอลมากเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับผมโอเคถ้าพร้อมกันแล้วไปดูคลิปกันเลยไป let's go โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ EXD Gamer นะครับ โอเคครับผมสำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะครับเป็นในส่วนของกิจกรรม รู้สุ่มไม่ใช่ดิมันมารูปแบบ ชุดวงดนตรีนะ Street Zone นั่นแหละนะครับผม เป็นวงดนตรีเคลื่อนที่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะผมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมน้องๆคนไหนที่ยังไม่มีเพชรสุ่มนะครับน้องๆสามารถไปเติมได้ที่เพจ Easy Card ได้เลยนะครับผมนี่เลยนะครับผมเป็นทั้งเติมมีทั้งเติมผ่าน Mail Pass หรือว่าเติมผ่าน UID นะครับหากลูกค้าสนใจเติมราคาถูกลดระบบ Mail Pass และควรเปลี่ยนรหัสทุกครั้งด้วยนะครับตามนี้เลยนะผมก็แบบเป็นคำแนะนำนะครับผม ตามนี้นะครับโอเค อย่างนี้ นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพี่ไปดูไปช้าแล้ว นี่เลยนะครับผมเป็นในส่วนของวงดนตรี เป็นชุดพลัง วงพงวงพัง มี3ชุดมีชุดผู้ชายก็คือชุดนี้ นะครับแล้วก็ชุดนี้ สีเขียวแล้วก็ชุดนี้ชุดผู้หญิงนะครับผมไม่ใช่เขย่าดิมันตีโกงนี่หว่าแล้วก็นี่นะผมเป็นในส่วนของไอวอลนะครับไอวอลมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ สวยใช่วอลแล้วก็นี่เป็นในส่วนของระเบิดไม่ใช่เด็กเป่า กระเป๋าเหรออ๋อนึกว่าระเบิดโอ้ไม่บอกในต้นคลิปว่าระเบิดนึกว่าระเบิดไงเราต้องขออภัยด้วยใครที่ดูมาถึงตอนนี้ไม่โดยไม่กอนะอันนี้ก็คือกระเป๋านะอย่าคอมเมนต์ด่านะแล้วก็นี่เป็นกล่องศพนะ โอเค150อุ้ยแพงว่ะงั้นเดี๋ยวพี่สุ่มประมาณสัก300เอ้ย พี่สุ่มไปประมาณสัก1,000เพชรก็พอนะครับผมอยากรู้ว่าได้สักกี่โทเค็นเนาะ ตอนนี้มีอยู่ 58,695 แล้วก็มีอยู่9โทเค็นนะครับ ไปสุ่มกันเลย สุ่ม 1,000 เพชรลองดูว่าได้สักกี่โทเค็นนะครับผม ตอนแรกพี่แต่คือหลักๆเลยพี่น่าจะแลกในส่วนของไอวอลนะชอบไอวอล กับไอ้กล่องสุ่มมันอะชอบ โอ้ กี่ร้อยแล้ววะ300 400 450แล้ววะ โอ้อันนี้คือ450แล้วนะ450 450 5 600หรือเปล่าวะ600แล้วใช่600แล้ว ขาดอีกอุ้ยได้มาโทเค็น100ว่ะอุ้ยคุ้มนะนี่ แต่พอแบบยังไงมันใช้ทั้งหมด219อ่ะ โอ้อันนี้คือแลกได้เลยนะ อู้ แป๊บนึง 58,000ตอนนี้คือ57,795แล้วตอนนี้พี่สุ่มไป900เพชรแล้วนะครับผม อีกรอบหนึ่งไป เฮ้ยไม่ต้องสุ่มต่อก็ได้ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอันนี้ก็คือ900เพชรนะพี่ก็ได้มาในส่วนของ120โทเค็นแต่มันไม่ถึงหรอกประมาณ 1,000 เพชรอ่ะเพราะแบบก่อนนั้นพี่มีอยู่ประมาณ9โทเค็นนะครับผม จริงๆมันยังไม่ถึงมันขาดประมาณ9โทเค็นอ่ะนะครับผมก็ประมาณ 1,000 เพชรนะครับผม 1,000 ไม่ใช่ 1,000 เพชรดิ1,050 เพชรเพราะแบบตอนนี้คือพี่สุ่มไป900เพชรไงแต่คือถ้าพี่สุ่มไปอีกรอบนึงอ่ะมันประมาณ150เพชรมันก็เป็น900เอ้ยมันก็เป็น1,050เพชรนะครับ ประมาณนี้เลย พี่แรกเป็นในส่วนของชุดอะไรชุดหรือว่าไอวอดีวะชอบไอวอวะ ชุดไม่ค่อยสวยวะชุดไม่ค่อยชอบ งั้นแลกไอวอแล้วกัน แลกไอวอดีกว่า ชี้สวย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 แล้วก็กระเป๋าแล้วก็กล่องนี้ด้วย อู้สวยสวยสวยเลยสวยเลยแล้วก็ กระเป๋าไม่สวย ที่เหลือก็ช่างมันนะครับผมเพราะแบบมันยังไงมันก็เป็นโทเค็นกลางเราสามารถแลกตอนไหนก็ได้นะครับใครอยากได้อยากโดนก็ลองมาสุ่มมาซื้อกันดูนะครับผมพี่ก็หมดไปเมื่อกี้ประมาณ900เพชรนะครับ นี่มี3ชุดนี้ โอเคเลยเดี๋ยวพี่ไปดูเดี๋ยวก่อนเลยคอลเลกชัน โอ้สวยนะรู้สึกว่ามันชอบที่แบบมันเรียงแบบเนี้ย อุ้ยมีด้านหลังด้วยชิคเค โอวีโอเรียกว่าอะไรวะ OVP เหรอ นี่ สวยสวย แล้วก็อีกอันนึงเป็นในส่วนของ ไอวอ ไอวอ ไอวอไอวอ โอ้ไอวอสวย ทำไมมันสวยแบบนี้เรา มันสวยมากๆเลย ชอบประมาณนี้แล้วกันนะ โอเคตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแต่คือถ้าใครอยากแลกในส่วนของชุดก็แลกได้นะเมื่อกี้งบ 1,000 นี่คือสบายเลยนะครับ ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ See you again ครับ